เดี๋ยวให้ยืนเลยนะครับยืนเลยแล้วก็ใส่บาตรได้
ใส่บาตรยืนถอดรองเท้าด้วยนะครับ
ยืนเลยนะครับยืนเลย ตักก็แตะครับแตะ
แตะบาตรเอาไม่ต้องใส่บาตรนะครับเป็นถุงใหญ่ๆเป็นกล่องใหญ่ๆแตะข้างบาตรแล้ววางเลยครับ สาธุครับอนุโมทนาบุญครับไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องใส่แตะข้างบาตร ไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบชนท่านชนท่านชนท่าน หัวจะชนจีวรอยู่แล้ว แตะข้างบาตรเลยครับน้ำดื่มก็แตะข้างบาตรนะครับ
ใส่ต้อยมางั้น
แตะข้างบาตรครับเดี๋ยวยกไปวางเลยครับยกวางบนโต๊ะหน่อยนะแตะข้างบาตรอย่างนั้นแหละครับแตะข้างบาตรได้เลยไม่ต้องใส่นะครับ อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่บาตรท่านแตะข้างบาตรท่านนะครับ
ใส่ได้ลูกใส่ได้เลย
ถ้าถุงเล็กๆใส่นะครับถุงใหญ่ก็แตะนะครับ
ยังไงนี่
อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะฮะ 5:59 น.นะครับ เดี๋ยวน้ำยกไว้บนโต๊ะเลยครับ น้ำยกไว้บนโต๊ะเลยครับ โต๊ะข้างหลังครับ แตะบาตรหมดเลยครับ ถุงใหญ่ๆแตะข้างบาตรนะแม่นะ แตะข้างบาตรครับใหญ่พอปากบาตรนะครับใหญ่พอปากบาตรแตะข้างบาตรพอ นั่นแหละครับขอบคุณครับ แตะข้างบาตรเลยครับสาธุเดี๋ยวยกวางบนโต๊ะเลยครับยกวางบนโต๊ะก่อนเนาะ โมทนาบุญนะครับ หายป่วยไวนะครับหลวงตาท่านเคาะหัวให้เลยนะฮะ
อันขายดีเอง
เดี๋ยวยกไว้บนโต๊ะเลยครับ แต่บาททั้งถาดเลยครับ แล้วเดี๋ยวยกให้ลูกศิษย์ยกไป ใส่เสร็จแล้วลุกก่อนนะเดี๋ยวเปิดประตู ลุกก่อนครับใส่เสร็จแล้วลุกก่อนนะครับใส่เสร็จแล้วลุกก่อน นิมนต์ครับ อันนี้แต่ยังเข้าเลย เดี๋ยวน่าจะให้พร ในห้องนะฮะ ปิดละปิดก่อนปิดก่อน เป็นภาพบรรยากาศนะฮะสดๆนะครับภายใน หน้าห้องพิเศษ 5 นะครับ โอเคนะครับคงหยุด Facebook Live เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะฮะ นี่คือทั่วไทยนิวนะฮะ